ลงมาข้างใต้มีอะไรมั่ง
มีฟิลิปปินส์
มีฟิลิปปินส์มีอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย บรูไน
บรูไนอ่ะมีอะไรอีกสิงคโปร์
อืม อะไรอีกสิงคโปร์
มาเลเซีย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะข้างล่างห้าข้างบนสี่
อืม
ตัวเราอีกด้วยเป็นสิบถูกไหม ทั้งโลกเนี่ย จะบอกว่าไงก็แล้วแต่เงินสำรองระหว่างประเทศทั้งโลกเนี่ย ดูอเมริการวยรัสเซียรวยทุกคนรวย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 หมดแต่บังเอิญนะทั้งโลกเนี่ยเงินสำรองระหว่างประเทศเยอะที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะ
คืออาเซียนบวกสาม
ค่ะ
สามมีอะไร
จีน
จีน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เกาหลี
แล้วเก่งมากตกลงเอาไปสิบบาท
<laughs> อ๋อสิบบาทเองเหรอ เออ
สามประเทศถามว่าอาเซียนบวกสามคืออะไรนะ
ค่ะ
เราต้องจุดเมื่อกี้ผมพูดแบบเป็นติดตลก
อืม
บอกว่าสำนวนกำลังภายในคือจุดกี่มึงเนี่ย
ค่ะ
จีนเนี่ยเขามีปัญหาอะไรอยู่ต้องกลับมาถามก่อนนะในห้านาทีผมไม่รู้เล่าทันหรือเปล่านะถ้าไม่ทันก็ไว้ตอนเลือกตั้งข้างหน้าค่อยมาเล่าแล้วกัน
ค่ะ <laughs> โอเค ค่ะ
อันที่หนึ่งเลยจีนเนี่ย เนื่องจากจีนเนี่ยเศรษฐกิจแต่ก่อน จีนเขาปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ถูกไหม
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเติ้งเสี่ยวผิงมาบอกว่าแมวไม่ว่าสีดำหรือสีขาวถ้าจับหนูได้เออนั่นแปลว่าอะไรคุณจะปกครองระบอบอะไรก็แล้วแต่ถ้าประชาชนอยู่ดีมีสุขเศรษฐกิจโต
ขอให้จับหนูได้
ก็ถือว่าคุณเป็นแมวที่ดีนี่คือสำนวนเขาเพราะฉะนั้นจีนก็เปลี่ยนระบบยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่นะก็ค้าขายปรากฏว่าพอค้าขายเงินก็ไหลเข้าประเทศไหลเข้าประเทศเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยกำไรแล้วไม่ได้คุณขนเงินออกได้นะ
ค่ะ
คุณยังขนไม่ได้คุณก็ต้องไปสร้างสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะไปหมดคราวนี้ประโยชน์ประเด็นก็คืออะไร เงินสำรองก็เยอะมากเงินสำรองคงคลังเงินสำรองระหว่างประเทศเงินอะไรคราวนี้ความได้เปรียบของจีนคือมันก็เหมือนทุกอย่างถูกหมดอ่ะ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเนคไทเส้นหนึ่ง
ค่ะ
อิตาลีทำอาจจะ สองพัน บาท จีนทำสามเส้นร้อยอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่
แล้วแถมยังไม่ต้องคิดลายออกมาเหมือนกันเออมันก็ตายสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อเข้าไปเข้าองค์การการค้าโลกหรือ
ค่ะ
ดับเบิลยู ที โอ เนี่ย ใน ดับเบิลยู ที โอ ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปบอกไม่ได้คุณต้องปล่อยค่าเงินของคุณ
อืม
จีนก็บอกว่าผมไม่เอาไม่งั้นของสินค้าผมก็แพงขึ้น ว่าก็เงินสำรองระหว่างประเทศเงินสำรองคงคลังเงินอะไรต่อมีอะไรคุณเยอะไปหมด
ค่ะ
จีนก็นั่งคิดเออใช่ถ้าไม่งั้นวิธีอย่างเดียวจีนก็ต้องปล่อยให้เงินไหลออกนอกประเทศ ไหลไปที่ไหน
อืม
ไหลไปที่ไหน
ไหนมาที่ไหนคะ
ก็ไหลมาที่ตลาดที่จีนอยากได้มากที่สุดคืออาเซียนมีประชากรเกือบหกร้อยล้าน
อาเซียน อืม
รู้ไหมเอาอันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะ
อืม ค่ะ
ทั้งโลกเนี่ยที่ว่ารวยแสนรวยเนี่ยรายได้ประชากรต่อหัวต่อคนอยู่ประเทศอะไรของโลกนี้
อาเซียน ประเทศอะไรเขาไม่รู้
อเมริกาเหรอฝรั่งเศสเหรอญี่ปุ่นเหรอไม่ใช่อยู่บรูไน
อ่า อ่า
รายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะนั้นอย่าดูถูกอาเซียนแล้วทรัพยากรอะไรก็เยอะจีนก็อยากได้ตรงนี้เงินก็ต้องไหลเข้ามาที่นี่ถามว่าที่ที่ดีที่สุดที่จีนควรจะเอาเงินไหลเข้ามากองอยู่แล้วเกิดนะการลงทุนมหาศาลคือประเทศไทย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเพราะอะไรคะ
ก็เพราะมันเป็นศูนย์กลางของอาเซียนไงและอาเซียนเนี่ยเปิดออกมาภาษีเท่ากับศูนย์น่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ถูกไหมนี่คือหนึ่งแล้วนะ
อืม ค่ะ
จีนก็จะต้องระบายเงินออกมา
อืม
ย้ำอีกครั้งนะไว้ผมเป็นรัฐบาล
ค่ะ
เงินจะมา
<laughs> ค่ะ
นี่เราไม่ได้พูดเล่นนะเงินกำลังจะไหลมาแต่ตอนนี้เขารอดูท่าทีเราการเมืองเราก็ยังไม่
ค่ะ อ่า
ไม่แข็งแรงไม่ stable ไม่อะไรอย่างนี้
ค่ะ
กลับมาญี่ปุ่น
ค่ะ
ญี่ปุ่นมีเงินเยอะจนกระทั่งครั้งหนึ่งบอกเป็นมหาเศรษฐีอันดับสองของโลก
อืม
ถามว่าวันนี้ญี่ปุ่นรวยไหม
อีกสองนาทีนะคะ
ก็รวยอีกสองนาทีใช่ไหมหยุดหายใจเลยนะแล้วก็เล่าแบบเร็วๆนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ญี่ปุ่นเจอสึนามิเจอทุกอย่างลงทุนแพงหมด
อืม อืม
คนไทยขึ้นแท็กซี่สามสิบห้าบาทนะปรากฏว่าญี่ปุ่นเจ็ดร้อยกว่าเยนเจ็ดร้อยกว่าเยนก็สองร้อยกว่าบาทโอ้แล้วมันจะไปสู้กันได้ไงค่าแรงค่าครองชีพ
อืม อืม
ค่าครองชีพญี่ปุ่นอยู่ในหนึ่งในสามของโลก
อืม
ที่แพงที่สุด ญี่ปุ่นก็ต้องสู้กับจีนสู้กับเกาหลีแล้วเขาตาก่อนเขาก็ทำสงครามกันมาแต่โบราณเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็จะต้องแข่งกับจีนกับเกาหลีวิธีแข่งที่ดีที่ดีที่สุด
อืม
ก็ต้องหาประเทศ อุตสาหกรรมในประเทศนี้นะ บี โอ ไอ ไปเช็คดูตัวเลขเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของญี่ปุ่น
อืม
นั้นญี่ปุ่นก็ต้องอยากเอา เอส เอ็ม อี มาลงประเทศนี้เขาพร้อมจะมาเพราะนั้น บี โอ ไอ ผม เลขา บี โอ ไอ เขาคุยกันผมก็บอกว่าทุนต้องเข้า
อืม
ญี่ปุ่นเข้าจีนเข้าเกาหลีเข้าสามประเทศนี้แค่นี้มีความสุขหรือยัง
อืม
หายใจไม่ออกเงินเต็มกระเป๋าแน่นอน
<laughs> อืม อืม
แล้วนักท่องเที่ยวก็จะเข้าอุตสาหกรรมก็จะเข้าทุกอย่างแล้วก็เลือกอุตสาหกรรมด้วยก็ที่ผมมีแค่นี้ประเทศผมมีแค่นี้กลับมาอีกอันหนึ่งนี่เหลือกี่นาทีละนาทีนึงได้
อืม อืม หนึ่งนาทีค่ะ
หนึ่งนาทีนะ
ค่ะ
อยากฝากไว้ว่า พม่าทรัพยากรเต็มประเทศมีทั้งแก๊สมีทั้งน้ำมันมีป่าไม้มีทุกอย่าง เขาไม่ได้คบกับคนอื่นนะ
ค่ะ
ประเทศลาว ประเทศลาวนี่มีกลุ่มน้ำงึมน้ำเทินน้ำเซเป็นแบตเตอรี่ของเอเชีย
อือฮึ
แบตเตอรี่ไฟฟ้าก็คือเขาทำไฟฟ้าจากพลังน้ำนะกัมพูชาก็มีทรัพยากรเยอะเวียดนามมีประชากรเก้าสิบล้านเอาแค่ข้างบนเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
สี่ประเทศถ้าเขาเททรัพยากรลงมาช่วยกับเราเนี่ยเรารวยไหม
อืม
โดยที่เราเป็นหน้าต่างการค้าให้กับเขา
อือฮึ
ข้อสำคัญอย่าทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ถ้าขืนคุณทะเลาะนะทะเลาะพม่าทะเลาะลาวทะเลาะกัมพูชาทะเลาะเวียดนามจบ
อืม
คุณก็ต้องเป็นเพื่อนกับเขานั่นคือข้อหนึ่งต้องไม่ทะเลาะกับเพื่อนบ้านสองนะเอาทรัพยากรธรรมชาติมาแชร์ใช้ร่วมกัน
อืม
สามเป็นหน้าต่างเป็นหน้าร้านขายให้เขาอย่างพม่าเขาไม่ค้าขายเพราะอะไร
ค่ะ
ผมพูดตัวอย่างอย่างนี้จะจับต้องได้ ก็ตอนที่เขาเกิดพายุนากิสคนตายทั้งสองแสนสหประชาชาติส่ง
ค่ะ
เอาของมาเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่รับนะให้มาลงที่ประเทศไทยก่อน
ค่ะ สามสิบวินาทีค่ะ
อืม
อืม
สามสิบวินาทีก็จบแล้วก็คือก็จะบอกว่า
ค่ะ
เขาก็จะเอาทรัพยากรมา
อืม
ผมบอกก่อนนะ จะพูดในสามสิบวินาทีให้เห็นภาพก็คือการเงินการคลัง
อืม
ต้องคิดใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
นะ การส่งออก รถโชว์ตลาด
ค่ะ
นะมันเหมือนมีปลาที่ไหนไปจับปลาที่นั่น
ค่ะ
การลงทุนที่จะเข้าประเทศนี้ต้องคิดให้รอบคอบเลือกอุตสาหกรรมที่เหมาะสมกับประเทศดีที่สุดนึกถึงสุขภาพอนามัยของคนละของคนไทย
ค่ะ
สุดท้ายนะฮะ มีเงินเท่าไหร่ก็ตามแต่ เหนือสิ่งอื่นใดคนไทยต้องมีความสุข
ค่ะ
มีสุขภาพดี
ค่ะ
อันนี้คือปัจจัยถูกไหมมีสุขภาพดีนะฮะมีความสุขสภาพแวดล้อมดีเราเลือกได้เนี่ย
ค่ะ อืม
เหมือนที่เขาพูดกันแบบวัยรุ่นสวยเลือกได้ ถูกไหม
ค่ะ
ประมาณเดียวกันอันนี้นึกถึงตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ผมกำลังจะบอกว่าถ้าสวยเลือกได้ประเทศไทยนะใครๆก็อยากมาลงทุนเราก็เลือกเอา
โอเคหมดเวลาค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ข้อสำคัญคุณรู้จุดที่จะดึงเงิน
หรือเปล่า โอเคค่ะเอาล่ะนี่ก็คือนโยบายเศรษฐกิจที่เด่นๆของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าจะหาเงินเข้าประเทศจะหารายได้เข้าประเทศอย่างไรนี่นะคะเพื่อสร้างความสุขในด้านต่างๆเอาล่ะวันนี้นะคะก็เป็นสองพรรคการเมืองใหญ่ที่มาพูดคุยกับเราไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทยเพื่อเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ไปตัดสินใจสำหรับการเลือกตั้งสามกรกฎาคมที่จะถึงนี้ว่าคุณผู้ชมจะเลือกใครเข้ามานั่งบริหารงานประเทศโดยเฉพาะในมุมมองเศรษฐกิจที่เราพูดคุยกันวันนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะคะประธานคณะทำงานด้านเศรษฐกิจจากพรรคเพื่อไทยที่มาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ถูกต้อง สวัสดีครับ
และหมดเวลาของรายการปอกเปลือกข่าวค่ำคืนนี้แล้วนะคะคุณมิ่งขวัญดิฉันชนิดนันและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ